ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงของคนเกิดปีขาลเสือ พื้นดวงมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนพอควร ให้คว้าโอกาสนั้นไว้ และจะทำงานใดๆให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดอย่าประมาท มีภาวะเอี่ยแบ้ม้าพเนจร มีโอกาสเดินทางได้พบสิ่งใหม่ ได้สร้างผลงาน แต่ในปีนี้พื้นดวงคนปีขาลมีข้อควรระวัง เพราะมีดาวที่ส่งผลลบได้แก่ดาวเทียงเก้าหมาสวรรค์ตามพิฆาต เกี่ยวพันกับเรื่องคดีความ มีสวยพ่อดวงชะตาอ่อนแอ มีซึงมึงและเทียงเข่า เกี่ยวพันกับความพัดภาคทุกข์ร้อนใจ และกัวหู้ซึ่งมีผลกับตำแหน่งการงาน ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนปีขาลให้มีสติ คิดก่อนพูด ดำรงตนให้ถูกทำนองคองธรรม มีคุณธรรม เพื่อเป็นเกราะป้องกันเหตุร้ายที่จะเข้ามากระทบ หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ แนะนำให้คนปีขาลไหว้เทพกวนอู เพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองคลี่คลายปัญหา และให้ไหว้เทพหวนชาง เทพแห่งความรอบรู้ เพื่อให้เรามีปัญญาในการแก้ปัญหาสลายอุปสรรคต่างๆครับ